อันนี้ใบแมงลัก นี่เป็นไง วุ้นเส้น เออ อันนี้เป็นแกงที่เดี๋ยวเขาเอาวุ้นเส้นเอาตีนไก่มาใส่อะไรเงี้ยเนาะ รอเดือดแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
ใส่ตีนไก่ เนี่ยช็อตเด็ดนี้ไม่ได้เลย
เออ
ใส่ตีนไก่ลงไปจ้า เสร็จแล้วเหรอ
ก็รอรออาคนโอเคเดี๋ยวก็จะใส่อ่ะใส่อ่ะ
โอเค จ้า ใบแมงลัก
อืม
ช้อนนะ
เห็นจ้ะ
กลัวเยอะเทช้อนลงไปด้วย
คนคนลงไป
ใส่เลยเนาะ
อืม
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำเออไม่ได้ดูตอนที่วิธีการทำมาแต่ดูท่าแล้วน่าจะแซ่บอยู่ ทีแรกไอ้เราก็คิดว่ามันจะเป็นแบบเหมือน เขาเรียกอะไรนะ น้ำยา แต่เพื่อนบอกไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกแกง แกงวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
อืม
คลีนไข่ค่ะ
อืมน่ากลัวนะเธอ
นะคะ
รอเดือดแล้วก็จะกินแล้ว
อืม
อืมคือแซ่บแท้
รอเส้นอีก
เหมือนจะแซ่บเนาะ
อืม
จ้ะ มาแล้วจ้ะ
อ่าจะตักปิดไฟด้วยนะเนี่ยนะ
เออโอเคจ้ะ โอเค นี่ มา เสร็จเรียบร้อยก็ต้องไป
เธอปิดแก๊สด้วยนะ
จ้ะ ต้องไปชิมจ้ะ ตักยาก โอ้ยถ้วยนี้น่าจะเน้นตีนนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย จ้ะ มาลองชิมกันจ้ะ อันนี้เป็นแกงวุ้นเส้นตีนไก่เนาะ สำหรับเราคือครั้งแรกที่เป็นแกง ปกติกินแต่ต้มจืดต้มอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้คือเป็นพริกแกงพริกอะไรเงี้ย ก็โอเคอยู่ค่ะ รสชาติดี ตีนไก่นุ่มๆ <laughs> เน้นไปที่ตีนไก่มากกว่า <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ